เส้นชัยไม่ไกล รอเธอ คงเจอ ถ้าเธอร่วมฝัน สวัสดีแม่ๆทุกคนครับ
ที่อยู่ข้างหลังขอเสียงดังๆมาข้างหน้าหน่อยแล้ว
สองใจ พากันก้าวไปสู่ฝัน วันนี้วันนั้น วันไหนๆให้เธออดทน สัญญาด้วยใจ ลูกผู้ชายจะพร้อมเดินชน เคียงคู่กันไปสองคน อย่าสับสนจะทนเพื่อเธอ สิ่ง ที่รอคอใจของพี่ ความฝันที่มี วันนี้พี่ล้นเอ่ย ให้เธออดทนคอยเป็นการทนเมื่อพี่ยืนเซ่อ เส้นชัยไม่ไกล รอเธอ คงเจอ ถ้าเธอร่วมฝัน
ปรบมือดังๆจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับแม่
นี่ นั่น
ขอบคุณครับพี่
พี่ถามจริงอะหนูไปยุโรปมาเนี่ย
ครับ
เขาเลี้ยงหนูด้วยอะไรเหรอ
ทำไมฮะ
รู้สึกไหมหนูบวมขึ้นเยอะเหมือนกันนะ
ตอนแรกว่าจริงๆผมตั้งใจไปลดน้ำหนักนะ
จ้ะ
ครับผมคิดว่าผมไปกินอาหารไม่อร่อยหรอกเพราะว่าเป็นอาหารฝรั่งนะ
อ่าเราคงกินไม่ได้แหละเราตั้งใจว่าอย่างนั้น
โอ้แต่ จริงก็ตั้งใจจะไปลดน้ำหนักจริงครับ
ใช่แล้วจริงๆแล้วพอไปถึงปุ๊บ
โอ้ โอ้โหอาหารไทยทุกมื้อ โอ้ยจริงครับไปนี่โอ้โหอาหารไทยอร่อยที่นี่ครับ ก็เลย
กลับมาเป่งเลยหน้าใสเลย
ครับ
ครับผมสวัสดีแม่แม่
ก็ สวัสดี แม่ทุกคนครับคิดคิดถึงกันนะครับ
คิดถึงกันไหม โอ้ยคิดถึงอย่างนี้ไม่คิดถึงจริงหรอกถ้าคิดถึงจริงต้องเสียงดังกว่านี้
ขอบคุณครับไม่ขอบคุณครับ ก็ไม่จริงก็มาอยู่ประมาณเกือบเดือนนะแต่ก็รู้สึกคิดถึงที่นี่มากครับคิดถึงใครคิดถึงทุกๆคนเป็นเกือบเดือนแล้วที่ไม่ได้เจอกันเนาะครับก็หลังจากนี้ก็น่าจะได้เจอกันบ่อยขึ้นนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องกลับมากินอาหารเหมือนเดิมแล้ว